โอ้ สั่งข้าวยาย
ขอบคุณ
หายหนาวหรือยัง
ยังหนาวอยู่ครับ
ตอนเช้าๆ อ่ะเนาะ ขอโชคขอลาภนะก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องของ Kanya Channel นะคะ วันนี้แอดขอจุดธูปนะคะ แอดบ่ได้จุดมาโดนแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยจุดกะโชคหมานนะคะ ถ้าเบิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขสองตัวเนาะ เพราะว่าบ่ตรงกับวันพระเนาะค่ะ วันพระวันที่ 18 เนาะ ก่อนหน้านี้แอดก็บ่ได้จุดนะคะ บ่ได้จุดมาโดนแล้วค่ะ เลยต้องขอจุดสักหน่อย มาดูกันซิว่าจะเป็นตัวไหน เริ่มเห็นแล้ว ธูปนี่จะเป็นตัวเลขแค่สองตัวนะคะ แอดสั่งซื้อสองตัวเนาะ อ้าย เป็นหวัดนะคะ FC เห็นหัวละ เห็นหัวละ เช้านี้อากาศเย็นสบาย เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ FC เย็นสบาย ไม่ได้ยินเสียงนกบอก <coughs> ไม่ได้ยินเสียงนกบอกหวยเลย <laughs> บอกเลขเลย <coughs> มี 9 จริงๆ ด้วยค่ะ FC 9 นะคะเนี่ย จะเป็น 9 หรือเป็น 6 ก็ได้นะคะ แม่ เมื่อวานนี้ใครถูกหวยบ้างคะ FC ออกอายุแม่ฝันแม่นอีหลีนะคะ 80 80060 นะคะ พี่ชายบอกหวย 5,000 <laughs> หรือ 500 เนาะ นี่แหละนะ เพิ่นว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นนะคะ แต้มหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วออก 90 งวดนี้มา 60 เห็นบ่เลขลาวอะค่ะ เฮ็ดเส้นคน <laughs> นะ ออกอายุแม่ฝันแม่นอีหลี ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปของแอดที่เว้าในคลิปยาวนะคะ ที่เว้าฝัน แม่ฝันแม่นนะคะ แอดก็บอกนะคะว่ากันอายุของแม่ฝันแม่นนำเนาะ 80 นะคะ 80 ปี เพื่อเพิ่นให้โชค แอดบอกนี่เนาะ ก็แม่นอีหลีนะคะ แอดก็ได้นะคะ เพราะว่าแอดเอาเนาะ <laughs> ว่าลาว 80 ปีเดือนนี้นะคะ โยนผ้าโยนกางเกงให้ลูกชายเนาะ ก็เลยว่าปะ ลาวโยนให้ ลาวเป็นคนให้ บางเทื่อก็ออกผู้รับนะคะ การให้สิ่งให้ของ บางเทื่อเลขก็อยู่นำผู้รับ บางเทื่อเลขก็อยู่นำผู้ให้นะคะ แต่เพิ่นตายไปแล้วมันก็ดับสูญเนาะ ดับสูญหายไปแล้วเนาะ ก็เป็นศูนย์อย่างว่าแหละ ก็เลขอยู่นำเพิ่นนะคะ ก็คือ 80 เนาะ อุ้ย เลข 9 สวยๆ ค่ะ เอฟซี ชัดแจ๋วแวววับ ถ้าเบิ่งนะคะ ลุ้นตัวที่สองว่าจะเป็นตัวไหน เบิ่งทรงคือธูปจะแตกเนาะ แอดบ่ได้จุดธูปมาเป็นปีแล้วมั้งค่ะ เอฟซี นี่แหละค่ะ บ่ได้จุดธูปมาเป็นปีแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปีใหม่ ปี 2569 วันนี้วัน น้องเหมียวอย่ามาลูก วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2569 นะคะ ออกนี้น้องเหมียว อย่ามาใกล้ธูปลูก 15 มกรา 2569 นะคะ หยุด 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 บ่ได้ลูก อย่ามาใกล้ลูก เนี่ย ธูปนั่นน่ะ เสียงนกหน่อย บอกหวยดูเร็วๆ บอกเลขดูเร็ว ตัวนั้นเหมือนจะบอก บอกแล้ว 45 อีกปะ 45 บ่มาได้เมื่อวาน มันจะไปไทยติลูก ลำไย คุณลำไย คุณนั่งทำอะไรคะ คุณนั่งทำอะไรคะ คุณลำไย ฮะ คุณลำไยนั่งทำอะไรคะ ตัวที่สองกำลังจะมานะคะ FC คลิปนี้เป็นคลิปเลขธูปนะคะ คลิปเลข 8 ก็เหมือน เหมือน 3 ก็เหมือน เหมือนอะไรอีก เหมือน 9 ก็เหมือน เหมือนอะไรอีก มีแนวโน้มคือ 8 นะคะ หรือ 0 เดี๋ยวนะ ลุ้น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  มัน 8 นะ 8 อัพเปล่า 8 อัพเปล่า โอ้ย ก็ต้องไปจับลอตเตอรี่เพิ่มอีกแล้วเนาะค่ะ FC <laughs> อ้าย 8 จริงๆนะเนี่ย แอดว่า เนี่ย ม้วนน้อยๆอ่ะ 8 แน่เลย 8 แน่เลย 8 แน่เลย 7 นาทีกว่าแล้ว เอาช็อตเด็ดไปเลยเนาะค่ะ FC จ้องอยู่จั่งซี้ละ คลิปนี้คลิปธูปนะคะ นั่น 8 จริงๆด้วย เอ๊ะ มันก็เป็น 89 เอ้ย เป็น 89 เป็น 98 เป็น 68 เป็น 86 ฮะ ปี พ.ศ. เก่าอะ FC จริงๆด้วย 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 เห็นชัดมากนะคะ 68 คนซื้อ 6 คนซื้อ 69 หลายนะคะ FC ปี พ.ศ. ใหม่ จะลดลงแต้มหนึ่งใช่ไหม คุณลำไย คุณทำอะไรคะ คุณลำไย คุณทำอะไรคะ ทำอะไรคะคุณลำไย มันไม่บอกหวยแม่ ละมุด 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 มันมุดนี่ โอเคค่ะ FC เห็นชัดแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นธูปเลขสองตัวนะคะ ไม่ใช่สามตัว แอดขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปเขียนให้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ